EP ห้า Copilot ช่วยออกแบบภาพประกอบให้คลิปได้ยังไง หลายคนอาจรู้สึกว่า การออกแบบภาพประกอบ หรือภาพหน้าปกคลิปนั้นเป็นเรื่องยาก โดยเฉพาะถ้าเราไม่ได้เรียนด้านกราฟิกมาโดยตรง แต่ Copilot สามารถช่วยเรื่องนี้ได้ง่ายมากครับ แค่เราบอกว่า ต้องการภาพแบบไหน เช่น ภาพแนวตั้ง มีพื้นหลังสว่าง และมีข้อความเด่นๆ มันจะสร้างภาพให้ใหม่ทันที โดยใช้ เอ ไอ มาวิเคราะห์และออกแบบตามคำอธิบายของเรา เหมือนมีผู้ช่วยดีไซน์ส่วนตัวที่เข้าใจรสนิยมของเรา ทำงานเร็วและไม่เคยเหนื่อยเลยครับ สิ่งที่ผมชอบคือ เราไม่จำเป็นต้องมีทักษะออกแบบมากมาย แค่จินตนาการว่าภาพที่เราต้องการเป็นแบบไหน แล้ว Copilot จะทำให้เราเห็นภาพจริง ผมใช้วิธีนี้ทุกวันในการออกแบบ thumbnail ให้คลิปต่างๆ ซึ่งช่วยประหยัดเวลาได้เยอะ และทำให้คลิปดูน่าสนใจมากขึ้น และใน EP หก วันพรุ่งนี้ ผมจะพาไปดูว่า Copilot ช่วยคิดบทพูด หรือเนื้อหาให้เราได้ยังไง แม้ในวันที่เราไม่มีไอเดียเลย ถ้าอยากรู้ว่าจะเริ่มต้นบทพูดจากศูนย์ให้ได้เนื้อหาที่ดี ต้องไม่พลาดตอนต่อไปนะครับ